ได้เวลาซ่อมต้นมักซีดาแล้วทุกคนเพราะว่าสองเดือนผ่านไปมันก็มีต้นที่ตายนำแล้วข้อยเอามาซ้ำถุงไว้แบบนี้ก็คือเป็นตุ้มตอนที่เราเหลือจากการปลูกอะไรทุกคนก็เลยเอามาซ้ำถุงไว้แบบนี้สองเดือนผ่านไปต้นมักซีดาก็เริ่มแตกหากแบบนี้เลยทุกคนมื้อนี้ก็เลยสิเอาไปซ่อมให้มันทันหมู่เลยก็เลยเลือกเอาตัวที่มันมีหากตัวใดที่มันบ่มีหากก็ปะไว้ก่อนนะทุกคนคือข้อยปลูกมักซีดาข้อยปลูกด้วยตุ้มแบบนี้เลยทุกคนมันเหลือแล้วข้อยก็เอามาซ้ำถุงไว้เอามีตุ้มตอนเราควรซ้ำถุงหรือว่าเราควรปลูกเลยข้อยก็คือแนะนำให้ปลูกเลยเด้อทุกคนเพราะว่ามันตายบ่ค่อยหลายปานใดข้อยปลูกไปสองร้อยห้าสิบต้นก็คือตายประมาณสิบกว่าต้นนี่แหละและเหลือจากการปลูกข้อยก็ซ้ำถุงไว้เลยทุกคนคือจากที่ข้อยปลูกไปสองเดือนก็คือตัวที่ข้อยปลูกด้วยตุ้มตอนนะมันจะงามกว่างามกว่าตัวที่ข้อยซ้ำถุงไว้นะทุกคนที่ปลูกด้วยตุ้มก็คือใบมันแข็งแรงและใบมันก็เริ่มแก่นำแล้วส่วนตัวที่ซ้ำถุงไว้ใบมันก็ยังอ่อนอยู่ทุกคนข้อยก็คือบ่เคยปลูกมักซีดามาก่อนเด้อทุกคนแต่ข้อยก็เบิ่งแบบว่าศึกษาเบิ่งก่อนข้อยจึงลงมือปลูกวิธีปลูกของข้อยก็คือนำเบี้ยมักซีดามาแล้วก็ดึงก้นมันขึ้นแบบนี้เลยทุกคนก่อนสิเอามาปลูกวันนี้ก็แนะนำให้รดน้ำก่อนเด้อทุกคนเพราะว่าถ้าเรารดน้ำแล้วมันจะเฮ็ดให้ดินนะที่หากมักซีดาตุ่มมันนะมันแข็งถ้าเราบ่รดน้ำเวลาเราดึงก็จะเฮ็ดให้ดินมันแตกออกจากกันและเฮ็ดให้มักซีดานะเงาได้ทุกคนข้อยบ่ว่าข้อยปลูกถูกวิธีบ่เนาะทุกคนเพราะว่าข้อยก็บ่เคยปลูกคือกันถ้าไผที่เคยปลูกมักซีดาแล้วก็ผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็แนะนำกันในเด้อทุกคนคือที่ข้อยปลูกตัวก่อนก็แม่นข้อยปลูกด้วยตุ่มตอนเลยทุกคนซื้อตุ่มตอนมาแล้วก็ปลูกเลยแต่ตัวนี้ก็คือซ้ำถุงไว้แล้วก็เอามาปลูกอีกเทื่อนึงมักซีดาสองร้อยกว่าต้นปลูกด้วยตุ่มตอนตอนนี้คือตายประมาณสิบกว่าต้นนี่แหละทุกคนนี่ก็เอามักซีดามาสอมประมาณ
สอง ถ้า สำหรับ ถ้า
เจ็ดแปด ต้นนี่แหละค่อยสอมไปเรื่อยๆเพราะข้อยก็บ่ฮู้คือกันว่ามันจะคืนบ่เนาะเวลาที่ข้อยสามแบบนี้เพราะว่ายังบ่มีประสบการณ์จักเทื่อนะทุกคน